อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย
ไอ้ดิมมึงปะน่ะ
พี่อันนี้พี่
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ อือ อือว้ายว้ายดิ
อ้าว
กูตาย
เป็นเรื่องเลย
หมายถึงว่า
ประกาศหมายถึงว่าถ้าถ้าแบบ
อ๋อเราถ้า เดี๋ยวนะตอนนี้เราอยู่ไหน Repair Complete อ๋อต้องกด กดนี้เพื่อยอมแพ้ใช่ไหม
ออกรถ
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือภารกิจให้ทำอะไรอ่ะ Repair ของพวกนี้ซื้อได้ด้วยเหรอเจ็ดสิบดอลเงินจริงหรือเงินในเกมเนี่ย
นี่ไงเรามีร้อยดอลเปล่าเรามีร้อยเหรียญมันเนี่ยตรงเนี้ย
เนี่ยเหรอ
น่าจะใช่นะ
<laughs> ประกาศอย่างนี้เลยเหรอวะ แล้วแล้วต้องเล่นยังไง ไปดิ
ซื้อ ผมว่าซื้อไฟฉายก่อน
อ่าไฟฉายกูต้องซื้อด้วยใช่ไหม
ได้
อ้าวไม่เห็นไม่เห็นได้เลย
นี่ไงตรงพื้น
อ๋อตรงพื้นอ๋อซื้อแล้วซื้อแล้วลงพื้น อ่ากด G โอเค
เนี่ยเราเหลือห้าสิบแล้ว ใช้ร่วมกัน
แชร์ร่วมกันไม้ตียุง กูแพ้ยุงว่ะ เอ้ย
ก็ต้องวางคนละอย่าง
มีตุ๊กตาด้วยเหรอ คืออะไรวะเนี่ยปืน ไม่เอาอ่ะ ไม่มีตังค์เดี๋ยวมันต้องหารสองป่ะ อันนี้เราต้องใช้ป่ะไอ้ดิม
เข็มทิศได้ไหม
ไอ้ดิมเออเข็มทิศเอามาใช้ไปแกซื้อไปอันนึงไป ดิม <laughs> ดิมมึงอย่าเปิดไฟฉายเล่นนะไอ้เหี้ยมึงเห็นข้างล่างปะเอ้ย <laughs> ทำไมมึงทำได้วะ มึงทางแดบอย่างนั้นยังไงอะ ไฟฉายมันมีจำกัด
<laughs>
เออ อ่ะถ้างั้นมึงเป็นคนนำทางเดี๋ยวกูเป็นคนโจมตี อ่า
ได้
เอ้ยทำไม <laughs> มันต้องใช้ลูกกลิ้งหมุนเอาอะ ไหนเริ่มภารกิจดิ เริ่มยังไงอะ นี่มีที่อาบน้ำด้วยไหม shower เหรออ่ะ เฮ้ยอาบน้ำเจ๋งว่ะ ไปไหนนะ มาดิไป เริ่มภารกิจ repair คืออะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
มีคนอยู่ตรงข้างหน้าด้วย
ฮะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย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  <laughs> กูว่าไม่ใช่แล้วดีมานี่ก่อนมานี่ก่อนกูว่ามึงกับกูต้องคุยกันก่อนว่าเดี๋ยวเราต้องใช้รหัส ว่าเป็นมึงหรือเปล่า รหัสอะไรดี
พี่ดูตรงนู้นมีคนยืนอยู่ไหม
ได้ ไหนกูไม่เห็น
ใช่เหรอ
ไม่มี เออเห็นละเอ้ยก้มหัวใช่ไหม
ใช่
โอเคมารหัสมา รหัสคือ เอาอะไรดี ถ้ากูถามว่ายมทูตมึงต้องบอกว่ามารับตัวเธอ
จัดไป
โอเค ยมทูต
รับตัวเธอ
โอเค ยมทูต
รับตัวเธอ
<laughs> ไอ้เหี้ยเหลือตังค์บาทเดียวเองเหรอ ไปเลยไปเลยไปเริ่มภารกิจ ขึ้นไป เอ่อ repair cost ค่าซ่อมร้อยเก้าสิบหรอ Depart ไป ไปแล้วนะ
เลยเลย
อ้าว ไม่ได้
ต้องกดหรือเปล่า
เฮ้ย มาว่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ว่าถ้าไม่ตายแล้วว่าของมันตกเปล่าวะ
<laughs> ระดับความยากเหรอ อันตรายหนึ่ง แล้วก็หมอกพิษสอง เงินที่ได้มาหนึ่ง โอเค อ๋อ มันเลือกได้ เลือกเลือกได้ว่าจะเล่นแบบธรรมดาหรือว่าแบบยาก แบบธรรมดาแหละ
เอา easy ไหม
<laughs> ลองเล่นก่อน ชาร์จ คืออะไรวะ ชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่ อ๋อ นี่นี่นี่ดิมตรงนี้ กด กดเข้าไปแล้วมันจะ มันจะชาร์จไฟฉาย โอเค อย่ากดเล่นนะเว้ย แล้วให้เราไปไหนวะ
ก่อนอื่นเลยเดินที่ยังไงอะ
<laughs> ดิมดิมดิมเดี๋ยวนะมึงกดกูกดเลขมึงกดเลขเลขสองดิ คือท่าอะไร คือท่าอะไร ก้มหัวเหรอ เลขสามอ่ะ นี่ เฮ้ย ชนหมัด ชนหมัด
ไม่ได้
ชนหมัด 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 เอ้ย อ๋อ อันนี้มันกำกันค้อนค้อนกรรไกรเป่ายิงฉุบ โอเค ไหนมาลองดูก่อน หนึ่งสองสาม เฮ้ย <laughs> โอเค เลขสามนะ เดี๋ยว <laughs> เหงียนดูอะไรวะนะ <laughs> กลมกลมกลม
มันกดหมอกไงอะ
ไม่รู้ว่ะเนี่ยมันมันทำได้ถึงเลขสี่โอเค อันนี้เดฟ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 เฮ้ย เต้นอาราบิก อ๋อ <laughs> เนี่ยเนี่ยไม่ไม่มึงมึงเต้นอาราบิกดิแล้วก็หงายหลัง เออ <laughs> เดี๋ยว เขาบอกว่ามันมีมันจะมี เอ ไอ มาอันนี้ด้วยอุ๊ย
ใช่แบบปลอมไปแล้วอะ
ใช่ ตอนนี้เก้าโมงใช่ไหม ระดับรังสี ยังไม่เยอะเท่าไหร่ อ๋อ เราต้องเราต้องกลับมาที่ที่รถก่อนรังสีจะเต็มใช่ปะ
น่าจะใช่นะแล้วก็กลับไปที่อาบน้ำเมื่อกี้พี่
อ๋อ โอเค ไปดิ ไปไหนอะนำทางดิ เดี๋ยว
สีแดงนี่คือทิศใต้ใช่ไหม
สื่อใช่ โอเค ไม่ไม่ไม่มึงจำทางกลับด้วย ทางกลับกูเราทิศไหน ทางกลับเราทิศไหน
ทิศเหนือ
ทิศเหนือนะ
ทิศสีน้ำเงินอะ
เฮ้ยดิมตรงนี้มีอะไรด้วย เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อน Detox จุยอ้าวซื้อไม่ได้วะไปไปไป
เข้าไปในบ้านเนี่ยนะ
เออ ภารกิจคืออะไรวะ
น่าจะหาของนะ
หาของอะ เปิดดิ เอ้า เอ้าดีมหาย อ๋อมึงเข้าไปแล้วเหรอ
<laughs> กดอีกเลย
<laughs> กูไม่รู้ เอ้า โอเค เดี๋ยวนะตามึงสีส้มใช่ไหม ยมทูต
เดี๋ยวจะรับเธอ
<laughs> ไอ้เหี้ยดูสะดุดนะสะดุดนะ <laughs> ฮะ
เออ กดเรียกอ่ะ
คืออะไรบอร์ดแคส ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อประกาศประกาศ ประกาศหมายถึงว่าถ้าถ้าแบบถ้าเราจะกลับอะให้มาตรงนี้
เฮ้ย
ไป สว่างอยู่
เฮ้ยทำไมทีมัน
อุ้ย
ปิดวะ
เข็มทิศเหรอ ไป
นี่ไงสิบสี่บาทได้แล้วเนี่ย
เอ้ยแล้วยังไงอะ
ไปไว้ห้องนู้นก่อนปะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดู
ห้องนู้นดูดูปลอดภัยสุดละ
หมายถึงว่าอ๋อเราเราต้องเอานี่ปะนี่นี่นี่ดีมกูว่าเราต้องเอาของมาวางไว้ตรงนี้แน่เลย อ่านี่ไงใช่จริงด้วย
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่ เฮ้ย
หลังหลัง อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอะ ต้องทำไงว้าย ว้าย ไอ้ระเบิด
เฮ้ยออกได้ตังค์ด้วยได้ของเหรอ
ใช่เหรอ อุ้ยร้อยแปดสิบ
อุ้ยร้อยแปดสิบกว่าบาท
อ้าว
อ้าว
อะไรวะ อ๋อเราเราต้องเอาของมานี่นี่มั้งเดี๋ยวเอาทิ้งแม่ง ไว้นี่แหละไป
มองซ้ายมองขวาเด้อ
ไฟฉายจะหมดแล้วอ่ะ
ผมมองเห็นอยู่นะ
เหรอ นี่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 เอาเก็บมา แล้วทำไงอ่ะ เอ้ยฝนเหรอฝนพิษ
ไม่ไม่นี่ตรงพื้นดูตรงพื้น
เอ้ยอ๋อเดินเหยียบ เอ้ยอย่าอย่าเดินจากไกลจากกูดิ
เออใช่
ไปนู่นไปนู่นห้องโน้นห้องโน้น เฮ้ย เฮ้ยเจอเจอเจอเก้าบาทไม่เอา
ขวาชักโครก
น้อยไป อ๋อให้เราเดินหาของเหรอ
แต่น่าจะเจอผีวะ
เออเออเออไป เฮ้ยมันมีตัวเหี้ยตัวเหี้ยนั้นมันระเบิดด้วย อ้าวไม่มีอะไร ไปเราต้องกลับไปห้องที่มันเดินออกมา
น่าจะใช่เดี๋ยวเดินไปก่อน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บชักโครก
หยิบฝาชักโครกไปได้เลย
โอเค ไอ้ดิม โอเค เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไฟดับ อันนี้ นี่ห้อง เออเออเดินเดินกลับไปห้องนู้น ห้องนี้ปะที่มันเดินออกมา กูได้ยินเสียง ดิม
กินเหล้า
ดิมมีเสียง มีใครมา อีกแล้ว
เดี๋ยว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 
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวโคโค่นู้น ว้าว อ๋อ มันจะเดินออกมาแล้วก็มาระเบิดตัวเรา เก็บไงวะ อ้าว ได้ไฟฉาย อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ดิม
เอ้ย
มึงปะน่ะ
พี่อันนี้พี่
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ อือ อือว้ายว้ายดิ
อ้าว
กูตาย
เป็นเรื่องเลย
ประกาศหมายถึงว่าถ้าถ้าแบบถ้าเราจะกลับอะให้มาตรงนี้
ว่า อ๋อเราเราต้องเอานี่ปะ
นี่นี่ดิมกูว่าเราต้องเอาของมาวางไว้ตรงนี้แน่เลย ไฟฉายจะหมดแล้วอ่ะ ไอ้ระเบิด
อ๋อ
เดี๋ยวนะตามึงสีส้มใช่ไหมเฮ้ย ดีมระวังโดนด้วย อ๋อเราเราต้องเอาของมาในนี้มั้ง อู้ตัว
แล้วมันเล่นยังไงอ่ะ
ไม่รู
คือมันอื่นไม่ได้เลยเหรอ
้ เออ ห้ามโดนเลยอ่ะ